สนใจติดต่อเป็นสปอนเซอร์ J-Shop Family Channel
สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง
ติดต่อได้โดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด สี่ สอง หรือที่ ไลน์ Jshop Creative ติดต่อเลย
วันนี้ผมก็จะ มารีวิวโดนัททองคำ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเดินทางไปร้านที่ผมกำลังจะไปกินแล้วไปรีวิวนะครับผมก็ร้านชื่อซาซิมิ แถมไม่ใช่
ไม่ใช่
Sumitei นะครับใช่ปะ
ใช่ Sumitei
ใช่ Sumitei เรากำลังจะเดินทางไปแล้วก็จะบิน ขออนุญาต warp warp ไหม
วาร์ปแล้ว
พร้อม warp ยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมนะ
พร้อม
หนึ่งสองสามมาถึงที่ร้านแล้วนะครับร้านชื่อ
ผมยัง
Sumitei ใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
เดี๋ยวไปคุยข้างในกันดีกว่ามีอะไรบ้าง แน่นอนนะคะว่าทุกร้านมันก็ต้องมีแบบแพงที่สุดหรือว่าอร่อยที่สุดหรือว่าพรีเมียมที่สุดถูกไหมเนี่ย <laughs> มาแล้วสั่งกันเลยนะคะเซตนี้นะคะ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทตัวผมไม่สั่งเพราะโคตรจะแพงเลยผมสั่งเป็นตัวนี้เนี่ยตัวนี้สี่อัน เซตในญี่ปุ่นที่ผมมาทำคลิปนี้นะคะเพราะว่าผมชอบกินร้านนี้มากคือแบบมันกินแล้วมันแบบ over acting act อะ อันนี้เราเราได้เนื้อตัวนี้มาเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะคะแต่ว่ามันน่ากิน
โอมกินแหลกวันนี้
ไอ้กินแหลก
กินแหลก
มีใบเซอร์รับประกันคุณภาพเนื้อแล้วก็จะเอาอันนี้นะครับลงไปย่างนะคะ
เดี๋ยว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 
ย่างนะ โอ้ my god ดูฮะดูฮะโอ้ย อิทาดาคิมัส กินแล้วนะครับ
ไม่หรือเปล่าหรอ
อืม อ๋อ
ผมดูจะไหม้แล้ว
กินข้าวให้หมดเลยลูก
นุ่มอ่ะ
กินให้หมดนี่ก็ให้พันหนึ่ง
เออ
จริงต้องหมดนะ
ทั้งหมด แปดพันแปดร้อยสามสิบแปด บาท ป้าจ่าย
ขอต่อตังค์จากโอ
ป้าเลี้ยงสำหรับใครที่อยากจะมากินร้าน Sumitei นะคะก็มาได้ที่ทองหล่อนะมีสาขาเดียวไม่มีสาขาอื่นมีแค่สาขาเดียวเดี๋ยวผมพามาก็ได้แต่เลี้ยงผมด้วยนะคะ ดูเป็นแพงมาก ไม่ไหว สำหรับคนที่อยากมากินนะครับ ร้าน Sumitei นะเดี๋ยวผมจะขึ้นอ่าหน้าเฟซเขาไว้ให้ตรงนี้นะ
ไม่
นี่ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูผมด้วยนะครับ ถึงจะวิวน้อยหรือว่าวิวเยอะผมก็ ไม่ได้อะไรนะ ก็ปกติก็เข้ามาดูกันด้วยนะครับ
ใครอยากเลี้ยงข้าวผมอ่ะ
ก็ใครอยากเลี้ยงข้าวผมนะ ติดตามทักมาเลยผมไปเดี๋ยวนี้เลยนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ขอพอแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย
ใครก็
สำหรับคนที่สนใจติดต่อโฆษณาให้น้องผมนะคะผมเนี่ยรูปน้องผมน่ารักปะล่ะก็ถ้าใครอยากให้น้องผมแบบทำโฆษณาแพมเพิร์สสินค้าสำหรับเด็กเล็กสามารถติดต่อได้นะคะ ที่เป็นพวกครีมทาตัวหรือว่าโลชั่นสำหรับเด็กอะไรเงี้ยก็สามารถติดต่อมาได้หรือว่า ครีมทาตูดหรือทาตูดน้องโชว์เลย
โอเค
โอ <laughs> เค แค่นี้ครับผม ถ้าใครอยากให้ผมรีวิวของหรืออะไรนะครับ ก็สามารถทักมาที่เพจ J Shop Om ไลฟ์สดนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง J Shop Family Channel ด้วยนะครับผม วันนี้ผมไม่ไหวแล้วผมผมแบบสัญชาตญาณ dancing มาอะไรเงี้ย Shop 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 Family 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 นะครับ วันนี้ผมก็จะ มารีวิวโดนัททองคำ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 